ครับ ผลสำเร็จออกมาครับว่าวของเพิ่นครับมื้อนั้นว่าโปรดติดตามผลงานครับมาแล้วครับผลงานว่าวเพิ่นครับ นำเสนอกันนะครับ ว่าวหยังครับ
จุฬา
ครับจุฬาหยังครับจุฬามณีหรือว่าจุฬาอีแก่ครับ
อ๋อจุฬาเหรอ
เป็นมีความรู้สึกจังไดครับเฮ็ดแล้วครับ
อยากลองเรียนแต่วันบ่งาม
บ่ หม้องใดครับบ่งามครับหม้องใดครับ
นี่
บ่ บ้านเดียวหยังติดติดติดครับ
ถุง
เอาถุงแม่นบ่ครับ บ่มีกระสอบปูนบ่
บ่มี
ว่า บ้าน บ้านแนวแนวแนวประสาน อันนี้เดี๋ยวสิเอาหยังบัด เอาเป็นกาวหรือว่าเป็นบักตูมครับ
ธูป
เอาธูปบ่ครับอืม เฮ็ดมื้อใดเฮ็ดไอ้สิเฮ็ดมื้อใดครับคิดว่า
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเราห่าง
สิสิ หักแล้วครับเอาไปมาคือสิบ่ได้เลื่อนหรอกครับเบิ่งแล้วลมก็หมดครับว่าวก็หักครับ
เอาลงนี่ก็ได้เนี่ย
ดวงไหนครับเอาลองมาโชว์มันกันนะครับ โอ้ดวงว่าวดวงนี่ดวงใหญ่นะครับบัดนี้ เอามาโชว์แล้วครับว่าวครับว่าว ว่าวแทรกเตอร์ครับโชว์ว่าวใหญ่แล้วครับ
มีดอาจารย์เรามีดเหยียบมีดด้วยนะมีดสนองอาจารย์ เขาที่นั่นเหยียบอยู่เลย
อันนี้สิเอาหยังติดครับกระกระสอบปูนหรือว่าหยังครับเนี่ย
เอาถุงคือกัน
เอาถุงคือกัน
บ่กินหลักกระสอบปูนเปียกเปื่อยเด้
บ่ ผู้ใดสิติดให้ครับ
เนี่ย
ติดเองบ่ครับบ่บ่ได้มีผู้ซอยตัว
ไม่มีเลย
บ่โอ้
ไม่เข้าไปโรงเรียน
บ่ อันนี้คือบ่ไปโรงเรียนครับเป็นหยังครับ
โควิด
โควิดครับโรงเรียนหยังครับแนะนำกันนะครับ
ของสตาร์
ท้องสตาร์ ครับ ท้องสตาร์อยู่ไสครับท้องสตาร์นี่
บ้านน้องนกเป็ด
น้องนกเป็ดนะครับ บ่แม่นหนองนกเขียนครับหนองนกเป็ด ครับ คอยติดตามผลงานเพิ่นต่อไปครับ
ไปชมต่อ